นี่คือสวนลอยฟ้าครับที่มีขนาดถึง เจ็ด ไร่นะครับหรือมีพื้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตรเลยนะครับสวนแห่งนี้มีชื่อว่าสวนดุสิตอรุณณดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับซึ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการครับในวันที่ สาม กันยายนนี้นะครับสวนแห่งนี้นะครับเมื่อเราอยู่ที่จุดชมวิวระเบียงรังนกนี่นะครับก็จะเป็นพื้นที่สำคัญนะครับที่จะมอบวิวแบบพาโนรามาครับเชื่อมต่อวิวระหว่างสวนดุสิตอรุณนะครับกับสวนลุมพินีได้แบบไร้รอยต่อสวยงามเลยทีเดียวนะครับโดยทางเดินก็จะออกแบบ Universal Design นะครับที่เหมาะกับผู้ใช้งานทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ว่าเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุหรือผู้ใช้รถเข็นนะครับเรียกได้ว่าทุกเพศทุกวัยเนี่ยมาพักผ่อนหย่อนใจกันได้กันทุกคนเลยนะครับอีกไฮไลท์ที่สำคัญก็คือการจำลองแอ่งน้ำและก็น้ำตกขนาดใหญ่และเล็กทั่วบริเวณครับแบบที่อาคารโรงแรมดุสิตธานีเดิมเคยมีนะครับ เรียกได้ว่านอกจากจะสดชื่นจากไม้พันธุ์ไทยที่เราเลือกมาลงที่สวนแห่งนี้กันแล้วเนี่ยก็ยังได้ความสดชื่นนะครับแล้วก็เสียงลื่นลมจากน้ำตกนะครับทำให้เรามีอรรถรสในการเดินชมได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยนะครับสวนดุสิตอรุณนี้นะครับก็จะเปิดให้บริการในวันที่ สาม กันยายนนี้นะครับโดยจะเปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา หกโมงเช้านะครับถึง สี่ทุ่มนะครับดังนั้นเนี่ยใครๆก็สามารถขึ้นจะมาขึ้นมาเดินได้เดินชมสวนกันได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ใช้บริการของดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเท่านั้นนะครับซึ่งพื้นที่สีเขียวลอยฟ้าแห่งนี้นะครับจะเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับทุกองค์ประกอบของโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับที่พักอาศัยศูนย์การค้าและสำนักงานเข้าไว้ด้วยกันนะครับนอกจากนี้ก็จะมีพื้นที่อย่างเดอะเทอเรสนะครับที่จะสามารถจัดกิจกรรมของสวนดุสิตอรุณนะครับที่เป็นไลฟ์สไตล์การเชื่อมต่อระหว่างสวนดุสิตอรุณและก็พื้นที่ของศูนย์การค้านะครับรวมไปถึงเดอะคอร์ทยาร์ดนะครับซึ่งจะเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมนะครับที่จะสามารถเปิดรับความสร้างสรรค์จากกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ได้อย่างลงตัวนะครับโดยตรงนี้นะครับก็อยู่บริเวณพื้นที่ของดีการ์เด้นนะครับนอกจากมุมมองที่ไกลสุดหูสุดตาแล้วนี่นะครับต้นไม้และดอกไม้ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นคัดโดยเฉพาะเป็นพันธุ์ไทยมาเลยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อจะดูข้อมูลเพิ่มเติมของเขาได้อีกด้วยนะครับและกว่าเราจะได้ชื่อคำว่าสวนดุสิตอรุณณดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนี่นะครับก็มาจากแคมเปญนะครับของการประกวดตั้งชื่อนี้นะครับซึ่งเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์กับพื้นที่สีเขียวแห่งใหม่แห่งนี้นะครับโดยได้รับความสนใจครับมีผู้ร่วมส่งรายชื่อเนี่ยเข้ามาประมาณมากกว่า สองพันสองร้อย รายชื่อทีเดียวนะครับดังนั้นใครที่สนใจนะครับอยากจะพักผ่อนหย่อนใจกับพื้นที่ที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ติดกับพื้นดินนะครับก็แนะนำให้ลองมาที่สวนลอยฟ้านะครับที่ดุสิตธานีนะครับที่ดุสิตอรุณนะครับณดุสิตเซ็นทรัลพาร์คแห่งนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นมุมมองใหม่ที่สวยสดชื่นลื่นลมมากๆเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือแลนด์มาร์คใหม่ที่เปอยากจะแนะนำให้มากันเลยนะครับ สาม กันยายนนี้นะ